สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกวันนะครับ คลิปวันนี้จะเป็นเรื่องของลอสแอนเจลิส Lakers ในสมัยรุ่งเรือง ในสมัยที่ Kobe Shaq กำลังนำทัพนะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยยอดการมองเห็นยอดวิวเนี่ยตกต่ำมากๆ ฝากรบกวนพี่น้องที่รักใต้แป้นนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ช่วยกันหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยมันตกต่ำนะครับทำให้ผมเนี่ย ลองหาแนวทางใหม่ๆ ผมเลยเกิดการไปเล่น ChatGPT ไปเล่น OpenAI นะครับ แล้วก็ค่ำคืนนั้นเนี่ยผมคุยกับ ChatGPT แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยเรื่อง Kobe Shaq แบบ สนุกมากๆ ทำให้คลิปนี้จะเป็น สอง เรื่อง หนึ่ง เป็นข้อมูล หนึ่ง ชุดที่ผมหามา สอง เป็นข้อมูลที่ เอ ไอ หามา แล้วก็ข้อมูลจาก เอ ไอ เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ หา reference ไม่ได้ เอาเป็นว่าให้คุณทายนะครับว่าเรื่องไหนเนี่ยมาจากผม เรื่องไหนมาจาก เอ ไอ ถ้าคุณทายถูกทั้งหมดติดต่อรับของรางวัลได้เลย แล้วก็ช่วงนี้ที่ยอดวิวมันตกต่ำเนี่ยใครมีข้อเสนอแนะ มีคำแนะนำดีๆ คอมเมนต์ inbox มาหาผมที่เพจได้เลย ยินดีรับฟังและปรับปรุงสำหรับวันนี้ไปเข้าคอนเทนต์กันเลยดีกว่านะครับ ใต้แป้น STORY เนื่องจาก shaquilleoneal เพื่อนร่วมทีมที่ห่วยที่สุดที่ลอสแอนเจลิส Lakers ในช่วงเวลาที่ shaquilleoneal อยู่ที่ลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยใครหลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ย เพื่อนร่วมทีมแย่ๆเป็นโคบี้หรือเปล่าเพราะมีปัญหากันไม่ถูกใจกันสักเท่าไหร่ แต่มันมีเพื่อนร่วมทีมที่แย่ที่สุดอยู่หนึ่งคนนะครับนั่นคือเดนิส ลอดแมนเขาได้บอกว่าคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริงของลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยคือเดนิส ลอดแมนเดนิส ลอดแมนโคตรบ้าในวันที่อยู่กับลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยเขาจับทางลอดแมนไม่ถูกเลย บางวันซ้อมกันเสร็จซ้อมกันแบบเหงื่อชุ่มๆเลยซ้อมกันสองชั่วโมงเต็มๆเล่นห้าต่อห้าซ้อมทุกอย่างแล้วก็ในพวกผู้เล่นต่างชาติเนี่ยเขาจะมีกลิ่นตัวแรงกว่าเรานะครับเขาบอกว่าหลังจากการซ้อมวันนั้นเนี่ยซ้อมเสร็จปุ๊บมีผู้หญิง เอ็กซ์ เอ็กซ์ คนหนึ่งมานั่งรอลอตแมนอยู่ลอตแมนซ้อมเสร็จเข้าห้อง locker room ไม่อาบน้ำเปลี่ยนชุดทันทีแล้วก็ไปเที่ยวกับผู้หญิงคนนั้นต่อ ซึ่ง shaquilleoneal ได้บอกว่าโอ้โหนี่มันบ้ามากๆใครกันเล่นบาสไม่อาบน้ำแล้วไปเที่ยวคลับต่อกลิ่นมันต้องฟุ้งแน่ๆและก็ shaquilleoneal ได้บอกว่าเขาเนี่ยเคยได้ไปกับลอตแมนมาหนึ่งครั้งลอตแมนเวลาอยู่ในผับเนี่ยอย่างกับราชาทุกคนเคารพให้เกียรติเขาเขาจะแบบว่าจะเปย์ทุกอย่างในผับถ้าลอตแมนไปเขาคือ king เขาจะทำอะไรก็ได้ในผับนั้นและก็ในวันที่แข่งขันสมมุติ เราแข่งกันหนึ่งทุ่มครึ่งทีมเนี่ยจะนัดมาเจอกันหกโมงเพื่อเตรียมตัวแข่งขันในช่วงเวลาทุ่มครึ่งมาเข้านวดมาคุยแผนมาทำอะไรต่างๆนานา ลอตแมนนะครับเหนือกว่าคนอื่น control ไม่ได้ลอตแมนมาหกโมงสี่สิบห้าหลังจากทีมเตรียมตัวไปเกือบชั่วโมงแล้วแล้วก็ลอตแมนมาถึงเขาก็กินไก่กินข้าวกินข้าวมันไก่แบบจานโตๆก่อนแข่งไม่ถึงชั่วโมงและก็เมื่อโค้ชจะเดินไปคุยด้วยจะไปวางแผนด้วยลอตแมนเดินเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเย็นด้วยเขาบอกว่าอาบน้ำเย็นไม่ต้องการอาบน้ำร้อนอบอุ่นร่างกายเรียกว่าช่วงเวลาที่ลอตแมนอยู่กับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้เลยพอในสนามลอตแมนก็ rebound อย่างเดียว rebound ทีหนึ่งสิบห้าครั้งยี่สิบครั้งและก็ช่วยทีมได้นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่แปลกประหลาดที่สุดและก็แข่งเสร็จจบเกมลอตแมนเปลี่ยนชุดไปเที่ยวต่อ เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของ Kobe Bryant กับเมตาเวิลด์พีซเขาได้บอกว่าในวันที่เมตาเวิลด์พีซย้ายมาอยู่ที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยบุคลิกของเขาคือเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีจุกจิกคอยป้องกันประกบติดและก็ชอบ trash talk เขาบอกว่าในเกมวันนั้นเนี่ยเป็นเกมการซ้อมของลอสแอนเจลิสเลเกอร์เกมมันเดือดมากๆ Kobe Bryant กับรอนอาร์เทสเนี่ยปะทะฝีปากกันตลอดทั้งเกมเถียงกันไปเถียงกันมาเมตาเวิลด์พีซคอยแย่คอยแซะ Kobe Bryant Kobe Bryant ก็แซะคืนและช็อตเด็ดมันก็เกิดขึ้น Kobe Bryant ได้บอกเมตาเวิลด์พีซว่าเฮ้ย มึงเปลี่ยนเถอะชื่อเมตตาเปลี่ยนเป็นชื่อสงบได้ปะมึงจะได้หุบปากหุบคำสักทีมึงจะได้เงียบและอยู่อย่างสงบสงบสักทีหลังจากเมตาเวิลด์พีซได้ยินมุกนี้ของ Kobe Bryant แกก็หัวเราะกันท้องแข็งทั้งโคบี้ทั้งเมตาเวิลด์พีซเนี่ยก็ยืนหัวเราะกันแล้วบรรยากาศเนี่ยมันก็คลายลงนะครับหนึ่งในมุกเด็ดของ Kobe Bryant ในสมัยที่เล่นกับเมตาเวิลด์พีซนะครับเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องเล่าระหว่าง Kobe Bryant กับ shaquilleoneal ทุกครั้งที่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์แข่งในบ้านเนี่ยจะมีแจ็คนิโคลสันหนึ่งในเซเลบชื่อดังแจ็คนิโคลสันเนี่ยเขารับบทเป็นโจ๊กเกอร์ในหนังเรื่องแบทแมนนี่คือบทบาทที่ทำให้เขาโด่งดังนะครับซึ่งมีอยู่เกมเกมหนึ่งแช็คมันก็ถามโคบี้ว่าเฮ้ยโคบี้ เอ็งอะรู้จักแจ็คนิโคลสันปะ โคบี้ก็แบบเฮ้ยรู้จักดิดาราดังขนาดนี้โจ๊กเกอร์ทำไมจะไม่รู้จักได้ไง shaquilleoneal ก็พูดต่อหน้าเพื่อนๆทั้งทีมนะครับบอกว่าโคบี้ มึงอะไม่รู้จักหรอก มึงอะไม่รู้จักโจ๊กเกอร์ ซึ่งมันเป็นแสลงว่าโคบี้มึงอะเอาแต่จริงจังมึงไม่รู้จักการตลกหรอกโจ๊กเกอร์มึงไม่รู้จักหรอกโคบี้ทำให้มุกเนี้ยของแช็คเนี่ยเพื่อนก็ฮากันท้องแข็งเลยเพราะไม่เคยเห็นไอ้โคบี้เนี่ยมันตลกเหมือนที่เขาเล่ากันเลยนะครับเรื่องต่อมาลอตแมนบ่นถึง Kobe Bryant กับ shaquilleoneal ลอตแมนได้บอกว่าช่วงเวลาที่เล่นกับโคบี้ Shaq เป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อที่สุด เบื่อไอเด็กสองคนนี้ทะเลาะกัน เดี๋ยวไอ้นั่นก็กัดไอ้นี่ เดี๋ยวไอ้นี่ก็กัดไอ้นั่น เดี๋ยว Shaq ก็ว่าแซะไอ้โคบี้ เดี๋ยวโคบี้ก็ด่าไอ้ Shaq ซึ่งลอตแมนได้บอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ปวดหัวที่สุด ผมโคตรรำคาญเลยเหมือนเด็กสองคนทะเลาะกันทุกวี่ทุกวัน ซ้อมกันทีไรกัดกันอย่างกับหมาทำให้ลอตแมนเนี่ยไม่สามารถอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ เขาเลยขอทีมไปลาสเวกัส ครั้งหนึ่งนะครับ มีนักข่าวเนี่ยเคยไปท้า Kobe Bryant บอกว่าเฮ้ย โคบี้ช่วงนี้นายคือหนึ่งในผู้เล่นที่เทพที่สุดใน NBA ถ้านายเปลี่ยนจากมือขวามาเป็นมือซ้าย แล้วพนันกันเรื่องยิงครึ่งสนามให้ดูหน่อยได้ไหม ถ้า Kobe Bryant ใช้มือซ้ายยิงครึ่งสนามลง นักข่าวจะวิดพื้น สองร้อย ครั้ง นักข่าวหลายต่อหลายคนเลยพนันร่วมกันวิดพื้น สองร้อย ครั้ง ซึ่ง Kobe Bryant เนี่ยก็ได้ใช้มือซ้ายแล้วยิงครึ่งสนามมือเดียว ลงนะครับ แต่ว่านักข่าวบอกเฮ้ยดูไม่ทันดูไม่ทันลูกนี้ไม่นับไม่นับไม่นับ ซึ่งนักข่าวก็พนันต่อว่าเอางี้ละกัน ลูกเมื่อกี้เนี่ยไม่นับ แต่ว่าถ้าโคบี้ชูตอีกหนึ่งครั้งเนี่ย ถ้าชูตไม่ลงก็คือเจ้ากันกับครั้งก่อนที่มองไม่ทันเนี่ยเจ้ากันไปเป็นศูนย์ไม่ต้องมีใครวิดพื้น แต่ถ้า Kobe Bryant ชูตด้วยมือซ้ายกลางสนามเนี่ยลงอีกหนึ่งครั้ง จะวิดพื้นจาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย ครั้ง แล้วคุณคิดว่าโคบี้ทำได้ไหม Kobe Bryant เดินหยิบบอลไปใช้มือซ้าย แล้วก็เขย่งนิดเดียวชูตออกไป บอลลงกลางห่วงดังซวบ นี่คือหนึ่งในการเดิมพันที่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้นักข่าวเนี่ยวิดพื้น สี่ร้อย ครั้ง ครบแล้วหรือยังนะครับ เล่นกับใครไม่เล่น แต่อย่าเล่นกับ Kobe Bryant โรเบิร์ตฮอลลี่หนึ่งใน forward จอมยิง clutch shot ของลอสแอนเจลิสเลเกอร์นี่คือหนึ่งคนที่ชอบแกล้งมากที่สุด เป็นหนึ่งคนที่มีบุคลิกสนุกที่สุด เขาได้บอกว่าวันหนึ่งเนี่ย Shaquilleoneal เข้ามาใน locker room ถือเบาะรองนั่งเข้ามา โรเบิร์ตฮอลลี่ก็เลยเอาถุงตดเนี่ยไปวางไว้ใต้เบาะนะครับ หลังจาก Shaquilleoneal เนี่ยลุกไปอาบน้ำสักอย่างหนึ่งกลับมาเข้า locker room เตรียมจะใส่เสื้อผ้า เขานั่งลงบนเบาะนั้นเบาะที่เตรียมมาจากบ้านเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเสียงตดมันก็ดังขึ้นแปรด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 มันทำให้ Shaq เนี่ยหน้าตาเหลือหลาเลยว่าเฮ้ยผมเปล่านะ ผมไม่ได้ตดนะ แล้วก็ทั้ง locker room เนี่ยก็หัวเราะกันลั่นกับเสียงตดของ Shaquilleoneal มันเป็นเหมือนการได้แกล้ง Shaquilleoneal กลับ ทั้งๆที่เขาเนี่ยมักจะเป็นคนแกล้งคนอื่นอยู่เสมอนะครับ เอาละนี่คือเรื่องเล่าทั้งหมดระหว่างเรื่องจริงกับเรื่อง เอ ไอ เล่า ใครเดาได้ทุกข้อว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องของ เอ ไอ และเรื่อง เอ ไอ เนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นเรื่องไม่จริงนะ แต่ผมยังหา reference ไม่เจอเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าคุณแยกได้ว่าระหว่างเรื่องผมหามากับเรื่อง เอ ไอ หามา ตอบถูกทุกข้อ inbox มาที่เพจ ใครทำได้คนแรก เดี๋ยวเอารางวัลไปสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ